ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการท่องหล้ากับหล่าเนสทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108shareนะครับ คลิปนี้เราจะมา แคมปิ้งนะครับ ในหนาวสุดท้ายก่อนที่จะหมดหนาวนี้ <laughs> ที่ ตรง <laughs> ที่ทุ่งนาหน้าบ้านเพื่อนนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการเก็บขยะก่อน เพราะว่า มีคนคิดเหมือนเราก็คือเข้ามาแคมปิ้งเหมือนเรานะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่ทำตรงนี้สกปรกหรอกไอ้คนที่ทำก็คือสองตัวนี้ <laughs> มันไปเอาขยะมาแล้วก็มาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เราไม่ได้เลียนแบบใครนะ เรามีความคิดแบบปิ๊งไอเดียตั้งแต่ตอนแรกเลย คือลมหนาวมาปุ๊บเนี่ย มันจะนึกถึงบรรยากาศของการแคมปิ้งโดยอัตโนมัติเลยสำหรับคนที่เคยทำแล้วก็แบบประทับใจอะไรเงี้ยนะครับ มันจะแบบว่าเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติเลยอ่ะเดี๋ยวเก็บขยะก่อนนะ
จับจับจับ จับจับจับหำหำหำค่อยค่อยไข่ไข่ไข่ค่อยค่อยหำหำ จับจับจับ รักรัก
แล้วก็ตอนนี้มาซื้อวัตถุดิบทำของกินนะครับ เมนูของเราคืนนี้ main course เป็น ชาบูนะ <laughs> แต่ว่าเกี่ยวอะไรกับ cape gooseberry แล้วก็ radish <laughs> ไม่เกี่ยว ยังซื้อไม่ครบ จากผักที่แมคโครแพงนะครับ ก็เลยมาซื้อร้าน ข้างนอก <laughs> ชื่อว่าสหฟู้ด ซูเปอร์มาร์เก็ต โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 6:30แล้วนะครับ มันเป็นเวลาที่แบบ too late อะสำหรับการแคมปิ้งนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปแคมป์ที่อื่นนะ แต่พอดีบ้านเราอยู่ตรงนี้ไง ก็เลย <laughs> ไม่เป็นไรนะ อ่ะ เดี๋ยวขอเวลากางเต็นท์แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยง่ายมาก <laughs> เพราะมันเป็นเต็นท์แบบโยนนะครับ แล้วก็อย่าคาดหวังความแบบ เป็นมืออาชีพในการกางเต็นท์จากเรานะ เพราะว่าเรายังไม่เคย ออกทริปกางเต็นท์อย่างจริงจังกับ แบบ ตัวแม่ตัวมัมตัวพ่อใดๆทั้งนั้น <laughs> เราก็ทำตามมีตามเกิดของเรานะ เริ่มจากข้างล่างเราก็จะรองด้วยสแลนนะครับ ใช่ แล้วก็ มีเสื่อข้างหน้า ซึ่งเราจะนั่งกินกันตรงนี้นะครับ แล้วก็จริงๆมันต้องมี เขาเรียกอะไรนะ แบบ fly sheet ใช่ปะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็จะ ป้องกันตัวเองด้วยการ ใส่หมวก หรือว่าใส่เสื้อมีฮูดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เต็นท์ของเราเป็นแบบโยนอย่างที่บอกเนาะ แต่ว่าด้วยความที่แบบราคามันไม่ได้แพงอะไรเงี้ย แล้วมันก็ค่อนข้างบางนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องเอา ผ้าใบแบบนี้มาคลุมอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันน้ำค้างนะครับ ไม่งั้น อาจจะไม่สบายกันได้อะไรเงี้ยนะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่แล้วก็เพิ่มความ อบอุ่น ความกิมมิคเข้าไปด้วยไฟอันนี้นะครับ ชอบมากเลยอะไฟอันนี้นะ ถ้าอยากรู้พิกัดสินค้าตัวไหนก็ถามได้นะครับ นี่ ไฟนี่ เป็นไฟแบบซาลาเปาก็ได้ แล้วก็เป็นไฟเส้นอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใช้2ระบบพร้อมกันก็คือไม่ถึงชั่วโมงอะแบตหมด <laughs> โอเค องค์ประกอบพร้อมครบนะฮะ <laughs> สถานที่อาหารนะ ก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือชุดโต๊ะและเก้าอี้ปิกนิกเนี่ย อันนี้เราทำคลิปรีวิวแยกต่างหาก เพิ่งถ่ายสดๆ เมื่อกี้เลยก่อนที่จะยกมาใช้งานจริงนะครับ ก็โอเคอยู่นะ สมราคาแพงไปเปล่าวะ <laughs> โต๊ะ ขนาดประมาณนี้มันมีหลายขนาดนะ แล้วก็เก้าอี้4ตัว พันเท่าไหร่ไม่ใช่เกือบ 2,000 เหรอ นั่นแหละประมาณนั้น อันนี้คือเมนูของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ง่ายๆชาบูไม่มีปิ้งย่าง เพราะว่ามันต้องหาทงหาทานนั่นนี่อะไรเงี้ย โอเค อ่ะ ก็คงจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นไอเดีย ให้กับหลายๆคนในการที่จะเริ่มแคมปิ้งนะครับ จริงๆอ่ะต้องให้มืออาชีพเนาะเข้ามา แนะนำอุปกรณ์แคมปิ้งสำหรับ beginner สำหรับผู้เริ่มต้นอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าเขาก็อาจจะไม่มาทำอะไรเงี้ย แล้วก็ขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะฮะ ขอเป็นตัวแทนจะข้าวสิได้บ่ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ครับ ใช่กดแชร์ แค่ subscribe ครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เหมือนยังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศภายในเต็นท์นะครับ ซึ่งก็ได้อานิสงส์จากไฟอันนั้นเหมือนเดิมนะ ไฟ 2 in 1 นะครับ ไฟเส้นบวกไฟซาลาเปา นี่ <laughs> ก็ <coughs> ที่นอนเนี่ย เราลองข้างล่างด้วยสแลนใช่ไหม แล้วก็เต็นท์นะครับ แล้วก็ไอ้ ฟองน้ำฟูกอันนี้นะ แล้วก็ผ้าห่มอีกชั้นหนึ่ง ก็น่าจะพอได้อยู่ แต่ว่า <coughs> มันน่าจะแล้วแต่แบบพื้นผิว surface นะ ถ้าไป กางเต็นท์บนพลานหินอะไรอย่างนี้ก็น่าจะต้องเตรียมตัวอีกลักษณะหนึ่งอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ถ้าไม่รีบกลับนะ ก็อย่าเพิ่งเก็บเต็นท์นะครับ เพราะว่ามันเปียกมาก <laughs> เปียกน้ำค้าง เปียกน้ำหมอกนะ แล้วก็ถ้ารีบกลับ ก็ค่อยเอาไปกลับไปผึ่งต่อที่บ้านของตัวเอง ถ้าเป็นเต็นท์เรานะ แต่ว่าถ้าไปตามแบบภูกระดึงอะไรเงี้ย จะเป็นเต็นท์เช่าก็ ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่อุทยานไปนะฮะ